บอกไว้ก่อนเลยผมว่าคลิปนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะหยาบคายถ้าพ่อไม่สบายไม่ต้องดูจริงๆนะหยาบคายจริงๆครับผมคลิปนี้ฮะไม่เชื่อลองดูได้ถ้าเกิดใครที่คิดว่าพ่อแม่คุณไม่ด่าหรือว่าคุณใส่หูฟังอยู่รับชมรับฟังได้เลยฮะโคตรสวยคลิปนี้บอกตรงๆเอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยผมวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ใน Unturned ที่ผมซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่น Unturned ออนไลน์กันฮะโอเคซึ่งใน part นี้เนี่ยผมก็จะ เอาชีวิตรอดให้ได้เว้ยผมจะไม่ตายง่ายๆแน่ๆฮะ ในคลิปนี้เนี่ยเอาหัวคนอื่นเป็นประกันเลยนะครับผมซึ่งเสียงเนี่ยไม่รู้ว่าจะดังหรือเบาหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอดูเสียงแป๊บนึงนะฮะ เฮ้ยคุณเห็นอะไรแดงๆปะ ใช่เลยชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋มากๆหลายๆคนที่ดูยังไม่ชัดนะผมว่าผมเห็นอะไรดีสีแดงๆคุณดูนี่ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เห็นนะ เห็นมันเห็นไหมวะเนี่ยเห็นนะนั่นอะวิบช่างแม่งโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปนะแป๊บนึงครับขอลากหน้าจอขึ้นมา ได้อยู่เห็นไหม เนี่ยพวกนี้มันเป็นพวกตาแดงหมดเลยอะ ใช่แน่ๆมันใช่แน่ๆโอ้ my god มันตาแดงหมดเลยเหรอเนี่ยมาเลยมาทีละตัวปะล่ะ ทีละตัวปะล่ะ ที่ เหนื่อยดิเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอเอาเด้เอาเด้เอาเด้3 4ทีไอ้ชิบหายมึงจะนั่งจะนอนหาป้ามึงยอมตายก็ได้ให้ดินกบหน้าเกิดใหม่ตอนแรกก็ไม่น่าเสียหายอะไรถือว่าคำที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าผมจะไม่ตายนี่ก็ขอเปลี่ยนคำพูดแล้วกันเนาะ ทำไมเราดูเร็วจังวะเนี่ยโอเคผมขอหาเมืองก่อนฮะ เหนื่อยใจจริงนะฮะคุณผู้ชม เราต้องพยายามเดินไปเรื่อยๆผมนะฮะ เด็ดโดนเด็ดโดนเฮ้ยเจอถนนเจอเมืองว่ะเฮ้ยแหมถามว่าทำไมผมเดินตัวตรงๆก็ผมเพราะว่าผมเดินไม่เอียงไงทุยไม่ใช่ผมพอดีตอบแชทแฟนอยู่นะฮะ ซอมบี้นี่ผมสู้ไม่ได้หรอกครับผมเพราะว่า เรายังไม่มีอาวุธเลยนะฮะไม่แน่เนี่ยผมอาจจะวิ่งเข้าไปในสถานีดับเพลิงแล้วก็ไปเอาพวกอาวุธได้นะแป๊บนึง ซึ่งคนตอนนี้ผมเจอคนที่ผมวิ่งตีนแตกอย่างเดียวอะฮะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ขอวิ่งเข้าไปเอาอาวุธก่อนนะฮะซึ่งในนี้เนี่ยถ้าเกิดยังไม่มีคนมาเนี่ยมันต้องมีอาวุธอยู่แน่ๆครับผมเดี๋ยวนะ ตอนนี้มันเป็นวันอะไรวะเนี่ยทำไมมีแต่พวกตาแดงวะ ผมนี่งงเลยฮะ เฮ้ย helmet เว้ย helmet อันนี้เอามาครับโยนไปนู่นเลย รอไปฮะ ซึ่งที่ผมขอเดินหาอาวุธก่อนเฮ้ยเจอแล้ว เยี่ยมแล้วก็อ๋อคือลืมบอกไปผมว่า ในเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์เนี่ยผมเนี่ยของทุกอย่างมันจะไม่มีค่า durability ผมเนี่ยซึ่งมันก็จะ เต็มร้อยทั้งหมดนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยวันนี้ไม่ lag เว้ย ไม่ lag เท่าไหร่ไอตัวนั่นเนี่ยผมสู้ไม่ได้ผมเพราะว่ามันเป็นตัวระเบิดฮะ เราอย่าเพิ่งไปสู้มันนะผมเพราะว่าเราไม่มีปืนหรือว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไปยิงมันนะ ถ้าเข้าไปใกล้นี่มีสิทธิ์โดนยิงตายเอ้ยไม่ใช่มีสิทธิ์โดนยิงตายดิ มีสิทธิ์โดนระเบิดตายนะฮะ ตรงไหนโอ้โห โอ้โหเชี่ยนั่งอีกแล้วชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวก่อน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 ไอชิบหายมึงนั่งหาพ่อมึงเหรอโอ้โห กูตายก็ได้เปรต ตายหายอีกแล้วครับ โอ้โหตัว X what the fuck เจอฟาร์มกูอยู่ฟาร์มก็ได้นี่ตายไป2รอบแล้วเนี่ยเย็ดเค ชิบหาย X นอนหาพ่อมึง โอ้ยซึ่งคลิปนี้นี่บอกเลยครับว่ามีคำที่หยาบคายแน่นอนซึ่งทำไมกูไม่บอกตั้งแต่แรกนะฮะคุณผู้ชม part นี้นี่ผมมาแบบเถื่อนๆเลยฮะไม่ตอแหลไม่เสแสร้งเลยเว้ยโอ้โห นะครับ อายุ13ปีขึ้นไปเนี่ยควรจะรับชมเลยฮะแต่ว่าต่ำกว่านี้หรือว่าพ่อแม่ที่แบบว่า พ่อแม่ด่าอะไรก็เปลี่ยนไปดูคลิปอื่นก่อนก็ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าผมมีหลายคลิปที่ไม่ค่อยมีถ้อยคำที่หยาบคายผมนะสำหรับคนที่ไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆแล้วใครมันมาทำเป็นที่เลยวะเนี่ย มีของ drop ไหมเอ่ย อย่าบอกแต่ไม่มี ชิบหายเฮ้ยมี crossbow อยู่ไหนมาจากไหนอะโอ้โหมาจากด้านบนอย่างนี้เลยล่ะฮะ oh my god เดี๋ยวก่อน come on dude come on dude ไม่ตายด้วย oh my goodness เดี๋ยวก่อน วิ่งเข้ามาธนู run วิ่งมานี่ไม่ได้วะเก็บไม่ได้วะ เดี๋ยวก่อนนะผมโอ้ยได้แล้วได้แล้ว มาดิ เรียบร้อย เดี๋ยวผมขอทำนี่ก่อนนะคุณผู้ชม ทำเหมือนสูตรที่เราเล่นออฟไลน์เลยนะครับผมคุณผู้ชมฮะ นี่มาครับผมแล้วก็ แต่เป็นอย่างนี้ครับซึ่งหมวกเนี่ยผมก็ไม่ใส่เหมือนเดิมฮะ ผมไม่ได้ต้องการหมวกหรืออะไรเลยนะผมต้องการแค่เอามาไว้หยุดเลือดของผมนะฮะ จากเหตุการณ์เมื่อกี้นี้ทำให้เรารู้เลยผมว่าไอ้ที่หยุดเลือดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะฮะคุณผู้ชม โคตรสำคัญเลยแหละเนาะ ไม่ใส่เว้ย โอเคนี่ฮะชึบ แต่ว่าถ้าเกิดหมวกไหนเนี่ยที่มันคราฟได้แค่นี้ผมก็จำมาใส่ไว้ครับผมเพราะว่า มันจะได้ช่วยแบบว่ายังไงวะ ช่างแม่งเหรอครับเก็บกระสุนปืนมาก่อนนะผมเนี่ยปืนยังไม่เจอไม่เป็นไรอันนี้ กระสุนปืนเหมือนกันฮะ น่าจะเป็นกระสุนปืน sniper หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ซึ่งนี้ไว้ก่อนผมพ่อสอนไว้ฮะ ซึ่งเราต้องมีลูกธนูเนี่ยทั้งหมด2อันนะผมเพราะว่า จะไว้ยิงได้ นี่กล่องเหรอคืออะไรวะ ติดไฟได้ด้วยคุณผู้ชม มีเครื่องปั่นไฟด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยว คุณคิดยังไงเอานี่มาเป็นบ้านของคุณเนี่ยเพราะว่ามีคนเคยบอกผมนะฮะ ถ้าเกิดคุณเนี่ยสร้างบ้านในสถานที่ต่างๆในเกมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมมันจะมีพวก monster เข้ามานะครับคุณผู้ชม นะ มีของอะไรเก็บป่าวะ ไม่มีฮะแล้วก็เราไม่สามารถปิ้งย่างของได้เพราะว่า เราไม่มีของนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวไปดูอีกหลังนึงก่อนครับ ซึ่งแม่งยึดอาณาเขตตรงนี้หมดเลยผมนะคนที่ทำเนี่ยค่อนข้างจะมีของเยอะนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า Hello guy เอ้ยทีเดียวแตก ทีเดียวแตกจ้า ซึ่งของนี่เก็บได้เยอะบ้างให้ได้อยู่พอสมควรฮะ reload ไป ซึ่งทุกครั้งที่เราใช้เนี่ย ค่าความคงทนมันก็จะลดไปเรื่อยๆผมนี่ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะหาเก็บของเนี่ยคือของมันจะเต็มร้อยหมดเลยผมเนี่ยค่าแบบว่าค่าความคงทนนะฮะจะเต็มร้อยทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีของหรือเปล่านะ เฮ้ยไม่น่ามีไม่น่ามีโอเค ลงดีกว่าฮะฟึบฟึบ คนทำนี่เนาะโอเคเหนื่อยแล้วแป๊บเดียวเองนะครับ กดอยู่ฮะ ซึ่งผมต้องอัพก่อนผมจะอัพวิ่งครับผมนะคุณผู้ชม วิ่งกันไหนวะเนี่ย Reload Hammer Regeneration Speed 15 อัพให้หมดนะผมวันนี้ฮะ ยาวๆครับผมแล้วก็ Move Speed อันนี้นี่ว่า Stamina 7 10 ไม่พอเลยครับโอเคเรียบร้อย ยิงแม่งฮะ เห็นแล้วล่ะเห็นทีเดียวแตกเลยเหรอ เป็นไปได้อย่างไร แน่สุดยอดเราโอเคเดี๋ยวเราจะยิงตัวนู้นหรือตัวในบ้านดีไหมนะ นี่แล้วกันโดนด้วยแต่ไม่ตายฮะ Come on dude Come on dude เอามือเปล่าต่อยมันฮะ ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงนี่ไง เดี๋ยวก่อนชิบหายเลือดไหลเลือดไหลโบกปะล่ะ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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวก่อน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 รีบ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 ใช้รีบใช้ โอเคเจอโอ้โหดีเลยคุ้มค่าอยู่ผมเนี่ยถึงเลือดเราจะลดไปแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อน ของวิ่งมาเก็บอันนี้ก่อนนะฮะ เราต้องพยายามโซโลมาให้ผมแล้วก็มาเก็บลูกธนูตรงนี้ฮะ มันจะค่อนข้างกระตุกนิดนึงครับผมนะฮะ Headshot man reload ไปครับผมแล้วก็จะมีอยู่ในบ้านอีกหนึ่งตัวฮะ ซึ่งเราเห็นอยู่แล้วครับ ยิงแม่งจากตรงนี้เลยครับรับรองว่ารู้เหลือง เข้าหัวไปแล้วโอเคซึ่งเดี๋ยว มีตรงนู้นอีกเหรอ ได้ มีตรงนู้นก็ได้เลยเฮ้ยมีเคียวหวยด้วยเยี่ยมสุดยอดไปเลยครับไม่น่าเชื่อกันเลยครับ โป้ง เข้าหัวแต่ไม่ตายผมไม่ตายไม่ใช่ปัญหา คุณต้องเจออีกลูกหนึ่งครับผมนี่ฮะรู้เรื่องเลยนะครับ65แล้วเว้ย โอ้ยชิบหาย เสียงคนเดี๋ยวคุณผู้ชม เราต้องเล็งมันไว้ฮะ ชิบหายมึงมาหากูทำไมเนี่ย เดี๋ยวก่อนมึงไปหามันดิ อุ้ยเดี๋ยวก่อนเราวิ่งมานี่ครับวิ่งมานี่ครับ เอาเคียวมาเคียวมาเฮ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยได้แล้วเดี๋ยว ชิบหายแล้วคนมาคนมาคนมา what the fuck what the fuck เลือดดิเลือดดิเฮ้ยเลือดดิใช้ก่อนใช้ก่อน โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่ครับทำไมครับคุณทำไมฮะ ขอเข้าไปในบ้านก่อนโอเคคุณผู้ชมหาแล้วหาของกันนะผม แม่งเอ้ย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  มาทำไมวะนั่น เสื้อสีเขียวครับ รีบคาบเลยชิบหายได้อันเดียว สวยแล้วผมทีนี้ฮะ เราจะหนีหรือจะอะไรดีวะเนี่ย ซึ่งมันไม่เข้าบ้านเดี๋ยวผมต้องลอยหลังมันฮะคุณผู้ชม นี่โดนแล้ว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  ไม่แน่มันอาจจะตายนะฮะคุณผู้ชม ไม่โดนแล้วทีนี้เราไม่โดนแล้วผมคุณผู้ชมฮะ ส่วนนี้ก่อนมันยิงขึ้นมาแล้วมันยิงขึ้นมาแล้ว ผมจะพยายามดูมันไว้ผมนะว่ามันจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ขึ้นมาผมบวกนะฮะบอกเลยผมบวกนะครับ นี่ซึ่งมันจะขึ้นมาทางนี้ผมถ้าเกิดมันขึ้นมานะฮะ ผมก็จะดูมันไว้ตรงนี้แหละ ย่อไว้ย่อไว้ อุ้ยโอ้โหโอ้โหแม่งเอ้ยจนได้โอ้ my god โอ้ fuck ไม่เป็นไร part นี้กูกากเหมือนเดิมเลยเฮ้ยอันนี้ตรงฟาร์มเปล่า เอ้ยอย่าเฮ้ย อัปปาจะเฮ้ยฟาร์มจ้าแต่ว่า เป็นฟาร์มอื่นนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหเรานี่เป็นอะไรกับฟาร์มมากหรือเปล่าเฮ้ยฟาร์มเดิมเลยฮะ ได้ เมื่อกี้ทำอะไรไว้ไม่กลัวบอกเลย มันกำลังแยกของอยู่ด้านบนแน่ๆครับเราต้องรีบวิ่งขึ้นไปโอเคคุณผู้ชม วิ่งขึ้นมาฮะ ถอยแม่ด้วยมือเปล่าด้วยมือเปล่าเอามือด้วยมือเปล่าเอามือด้วยมือเปล่าเปล่าเปล่าเอาปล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 าโถ่เอ้ยอีกแล้วขอเกิดที่เดิม เกิดที่เดิมเอาด้วยโอเคผมจะเอาจนกว่ามันจะตายนะครับคุณผู้ชมผมบอกไว้เลยว่าผมไม่ยอมแน่ๆฮะใน part นี้ ส่วนนี้ก่อนฮะ เราต้องรีบวิ่งไปให้ผมโอเค มา come on dude come on man come on guys โอเคเจอ นี่ให้ผมเจอนมวัวฮะ เอามา Hello dude hello dude hello motherfucker hello motherfucker ซึ่งกระตุกอยู่ครับตอนนี้ฮะ ซึ่งมีกระสุนใช่ไหมฮะมีกระสุนใช่ไหมหรือว่าของหมดเฮ้ยกระตุกชิบหายเลยว่ะเฮ้ยทำไมกระตุกอย่างเงี้ย Come on dude come on come on man come on guys hello dude hello เฮ้ยเรียก ไอ้เหี้ยเอ้ยกระตุกหาพ่อมึงเหรอไอ้ชิบหายโอ้โหไอ้ควย จบเลยคลิปนี้นี่บอกเลยว่า13บวก18บวกหาอะไรบวกก็ช่างมึงเหอะนะฮะคุยถอก โอ้โหมาเล่นเกมแล้วเนี่ยกระตุกนี่โคตรดีอ่ะบอกเลยคลิปนี้นี่จังไรสุดๆนะครับใครที่แบบว่าพ่อแม่ดูไม่ได้เนี่ยไม่ใช่พ่อแม่ดูไม่ได้คือคุณดูไม่ได้แล้วพ่อแม่คุณด่านี่คุณต้องข้ามคลิปนี้ไปเลยนะฮะเฮ้ยผมว่าในเมืองใหญ่เนี่ยมีของดีแน่แต่ว่ากูกระตุกเว้ย ไอ้ห่า โคตรกระตุกเลยคนพ่อคนแม่กระตุกต้องไม่อัพเน็ตเป็นพัน BB เนี่ยไอ้พัน MB อีบ้าโอ้โหเย็ดแค่ แหมคลิปนี้เนี่ยขอหยาบคายแบบสะทุนสะทุนเลยนะประมาณนี้ฮะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปคลิปนี้เฮ้ยกูไม่ง้อคลิปนี้ผมไม่ง้อใครทั้งนั้นนะ นะครับแม่ง โอ้โหแค่กูโดดเฉยๆก็กระตุก fuck you very much ด่า fuck you ไปทีนึงนะฮะการให้สิทธิ์บ้าบอคอแตกอะไรเนี่ย มันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์หรือเป็นที่ผมผมว่ามันเป็นที่ผมมากกว่าในเน็ตหัวมากเลยอะ fuck พอแล้วแล้วมีเสียงระเบิดด้วยมึงจะระเบิดกูหรือไงฮะชิบหายโอ้ โดดแป๊บนึงโดดไม่ได้อีก stamina หมด fuck you very much โอเคเดี๋ยว แป๊บนึง โอ้โหเสียงปืนนี่ลั่นเมืองเลยโอ้โห ข่มขวัญกูเหรอฮะเดี๋ยวอันนี้ไม่ส่องคนดูผมเนี่ยคนดูพันป้าม เอาไปส่องดูคนเย่บิส อาหารนะผมเนี่ยซึ่งอาหารนี่เยอะมากเลยเอาอาหารไปปาหัวมันดีไหมทุยคงจะ headshot เลยนะฮะไอ้บ้า จะไปปาหัวใครได้วันนี้ เอาไว้เล็งดูได้ผมนะครับซึ่งในนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีอาวุธหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวขอเข้าไปดูครับ เสียดายมากเลยเมื่อกี้นี่ เราฆ่ามันไม่ได้ครับผมนะคุณผู้ชม เราอุตส่าห์ฟันมันสักแค่นิดเดียวแล้วก็เสื่อมมากระตุกอีกฮะ นี่ไงเสียงปืนพกลั่นรัวๆเลยฮะ เดี๋ยวก่อน ด้านบนนี้มีของเปล่าวะ ขอสำรวจก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ผมต้องการของไว้สู้มากๆตอนนี้ ตรงนี้นี่ของโล่งๆอย่างนี้มันไม่น่ามีเลยฮะ แม่งแค่หล่นมานี่ก็หล่นมาหลายรอบเหลือเกินนะโอ้ my god ด้านนอกนี้ไม่รู้ว่าอุ๊ย เจอเพนบอลเพนบอล เพนบอลนี่กระสุนศูนย์นัดแน่ๆใช่ไหม ใช่วะ แชกระสุนศูนย์นัดปอง จะบ้าเหรอครับคุณผู้ชม โอ้ my goodness ให้มาทำบ้าอะไรวะเนี่ย บ้าบอกไอ้เจเบสบอลว่ะเบสบอลเนี่ยเอาไว้ฟาดหัวคนได้ผมเนี่ยคุณผู้ชมดีมากฮะ อันนี้ยังมีค่ากว่าไอ้เพนบอลบ้าบอลอุ้ยระเบิด นี่มึงพกตอร์ปิโดมาด้วยปะเนี่ย ชิบหายโอ้โหสุดยอดสุดยอดหน้าเดียวแหมพูดเองด่าเองด้วยนะครับผมโอเคฮะ เพนบอลเนี่ยผมอาจจะไม่เก็บว่าผมเพราะว่าแม่งรกตัวเรามากครับ มันยิงกันอยู่ไหนวะ มันยิงกันอยู่นะครับผมคุณผู้ชมฮะ วิ่งไปแล้วไม่แน่เราอาจจะวิ่งไปจัดการนั้นก็ได้เพราะว่าดูเหมือนกระสุนมันจะหมดแล้วครับผมคุณผู้ชม ไปลุย Let's do it man ซึ่งผมไม่รู้ผมว่าไอ้นี่มันสู้อยู่นี่สู้อยู่นี่ วิ่งมาแล้วจ้าเบบีจ้า โอเคแอบก่อนครับแอบก่อนแอบก่อน แอบก่อนนะคุณผู้ชม เข้าบ้านนี้ป่ะเข้าบ้านนี้ป่ะ มันไม่เข้าผมโอเคฮะวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม อย่ารีรออย่ารีรอโอเค วิ่งตามไปนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งมันอยู่ไหนแล้ววะน่ะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ชิมันขึ้นไปได้ไงวะน่ะ โอ้ชิบหายเลย เราต้องอยู่ในนี้ผมคุณผู้ชมฮะ แล้วก็ลิฟต์เนี่ยเราขึ้นไม่ได้ด้วย ส่วนเดี๋ยวสวยแล้วเราขึ้นไม่ได้ผมเพราะว่ามันอัพไอ้นี่ skill ค่อนข้างจะสูงนะฮะ ผมว่าเรากลับไปแคมป์ดีกว่านะคุณผู้ชมไอ้ที่มันเป็นแคมป์สีเขียวน่าจะมีปืนแต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันเอาปืนไปหรือยังนะฮะ ซึ่งผมก็ขึ้นไม่ได้แล้วล่ะเนาะ ใช่วะ โอ้ยชิบหายโอ้โหโอ้โหยิงรัวเลยมึงเป็นเป้อูซี่ปะเนี่ยโอ้โหเป้อูซี่โอ้โห แอบใต้โต๊ะแป๊บหนึ่งหวังว่าจะเนียน Hello guy motherfucker oh fuck Oh my god อย่าให้มีปืนบ้างนะชิบหายเอ้ย fuck เอาแล้วเว้ยกลับมาแล้วผมซึ่งมันไม่ใช่เมืองเดิมนะครับคุณผู้ชมแต่เจอเบสบอลฮะโอ้ยเหมือนเดี๋ยวอาวุธแม่งคุ้นๆ เหมือนเมื่อกี้เลยเอ้ยเจอ flashlight ด้วยเยี่ยมลืมไปเลยว่าเคยมีคาบทุยโอเคเดี๋ยวก่อนฮะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มืด T-shirt ซึ่งเก็บของได้น้อยมากๆนะครับผมซึ่งเดี๋ยว แม่งมาค้นหมดเลยเว้ย เขา fire เอ้ยซึ่งตอนแรกเราเกิดตรงนี้นี่หว่าใช่ไหมโอเคซึ่งไม่รู้ว่า มีคนมาเก็บของไปบ้างหรือยังนะฮะเก็บหมวกนี้ไว้ก็ได้ เราใส่หมวกนี้ไว้แล้วก็เจอ axe ด้วยผมนะซึ่งผมขอใช้ axe แล้วกันนะฮะ axe เลยผมเป็นคนชอบ axe ฮะ axe อาร์สมาร์ทด็อก axe ออกสมาร์ทดัก ไม่มีอะไรโอเคผมเนี่ยได้อยู่เว้ยตอนนี้ได้อยู่เว้ย เฮ้ย ร้านซักผ้านี่เราดูไปแล้วโอเค ซึ่งเดี๋ยวยู ศูนย์หมดเลยฮะผมตอนนี้ฮะ อีป้าเอ้ย อีป้าเอ้ยยังไม่ใช่โอ้ fuck ชิบเปิดให้หมดครับเป็นไงยังกับผีหลอกนะเปิดเองอัตโนมือทุยอัตโนมัติเลยนะฮะฟึบฟึบฟึบเป็นไงสุดยอดอย่างเท่ อย่างเท่ยัดเข้เลย Orange shirt ซึ่งขนาดเสื้อนี่มันเท่ากันฮะ อันนี้เดี๋ยวครับมาก็ได้อะ ยังดีกว่าไม่มีครับ Yellow shirt นะครับ ซึ่งเดี๋ยว why เฮ้ยตัวนี้น่าจะตัวใหญ่กว่าปะ ซึ่งเท่ากันเลยฮะคุณผู้ชม ผมนี่งงไปเลยนะครับอยู่ดีบางอันได้1บางอันได้3ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจังซี นะไม่รู้เลยนี่ไงทำลายข้าวของเด้งงเด้งงเด้โอเคซึ่งหวังว่าในเมืองนี้เนี่ยผมอาจจะได้ปืนนะผมเนี่ย ในสถานีตำรวจนี้จะขนมปังเยี่ยมอะไรอีกแมน Hello bro ซึ่งใน Unturned เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าถ้าเกิดเราไม่มี walkie talkie เนี่ยเราจะพูดได้หรือเปล่านะครับเฮ้ยแต่เจอเกาะว่ะ ได้อยู่ได้อยู่แต่มีเกาะไม่มีปืนก็เท่านั้นแหละคุณผู้ชมผมต้องการปืนนะ เสื้อ โอ้โคตรกาก แต่ว่าครับเป็นไอ้นี่ได้ แล้วเราก็ทำนี่เลยครับผมที่หยุดเลือดฮะ หรือว่า bandage ดีๆของเรานี่เองเนาะ ซึ่งด้านบนไม่มีแล้วฮะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ มาเว้ยเข้าร้านฟาสต์ฟู้ดเลยผมนะใครเจอปุ๊บผมฟาดปั๊บเลยผมนะฮะในร้านฟาสต์ฟู้ด <laughs> โอ้โหเจอปุ๊บนี่ฟาดปั๊บนะเอ้ยเจออุ้ย butcher kitchen butcher knife ป่ะ Yeah bitch motherfucker ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะแหลมคมดีผมนะอาจจะทำให้คุณเลือดออกได้เยอะพอสมควรเลยนะครับชั่ว ดูมีดหน่อยดูมีดหน่อย ดูไม่ได้เหรอวะ ช่างแม่ง จะกดดูมีดก็ไม่ได้ อะไรอะ แผ่นขนมปังอีกแล้วผมซึ่งวางไว้บนโต๊ะไม่สกปรก ไม่รู้ โอเคปังต่อฮะ เสียงปืนอีกแล้ว เสียงปืนอีกแล้ว ซึ่งนี้ก่อนครับตอนนี้มันก็มี เสียงปืนการยิงกันอยู่ครับผมเนี่ย ซึ่งไอ้พวกนี้ไม่รู้ว่ามันไปหาปืนมาจากไหนนะผมยังหาปืนไม่ได้เลยคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าพวกมันจะเถื่อนไปไหนนะครับทีนี้เนี่ยผมก็ พยายามอยากจะ up skill วิ่งแต่ว่าเรามีแค่นิดเดียวนะฮะ หาต้นเสียงแป๊บนึง จากไหนวะนะ เข้ามาบ้านนี้ก่อนครับ เปิดให้หมดเปิดให้หมดเปิดให้หมด มา come on dudes come on come on guy come on guy come on guy ซึ่งเทปเนี่ยก็สามารถนำไป craft ของได้แต่ว่า ผมไม่ได้อยากจะ craft ของหรืออะไรทั้งนั้นนะฮะ สองทีหลับเลยฮะ รู้เรื่องเดี๋ยว รายเด้งขอโทษด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆมีเชือกครับผมเนี่ยซึ่งเชือกเอาไว้ผูกคอตัวเองได้ทุยจะไปผูกทำบ้าเลยฮะซึ่งผมก็จะมีทั้งถ้อยคำที่หยาบคายและก็ไม่หยาบคายแต่ว่าในคลิปนี้ส่วนใหญ่จะเป็นถ้อยคำที่หยาบคายนะฮะก็ เดี๋ยวผมจะพูดไปต้นคลิปเลยผมว่าคลิปนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะหยาบคาย ถ้าพอไม่สบายก็ไม่ต้องดูเกี่ยวอะไรกันวะ <laughs> อีเอาแล้วมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอมาเด้มาเด้ ลุมหมอลุมหมอมาเด้ลุมโอ้โห3ตัวบ้าไปแล้ว4ตัวโอ้โหนี่มึงจะฆ่า สังหารหมู่เหรอ5ตัวได้มั้งนะ5ตัวได้มั้งนะ5ตัวได้มั้งนะ ถ้าสังหารหมู่ครับถ้าสังหารหมู่ครับ ถ้าสังหารหมู่ผมอะ คุณยังไงเนี่ยคุณยังไงเนี่ยคุณยังไงเนี่ย โอ้โหแม่ง นี่มันกัดจะสังหารผมเลยปะเนี่ยมากันโคตรเยอะอีบ้ามาเด้ come on dude come on come on come on man hello bro ซึ่งเดี๋ยวกล้องส่องทางไกลนี่ผมมีแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหดีอะ คาโก้ ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันพังแล้วฮะ เสียดาย เดี๋ยวก่อน ซึ่งเราก็ไม่สามารถซ่อมได้แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ เฮ้ย แต่ว่ามันต้องมีคนมาถอดทิ้งไว้แน่ๆตรงนี้ครับผมคุณผู้ชม แล้วมันก็จะมีของที่ drop เพิ่ม ซึ่งตรงนี้มีชีสเมื่อกี้นี่ใช่แต่ว่าเรายังไม่ได้เก็บเลยครับผมนะฮะก็วันนี้มีชีสกินแล้วเยี่ยมไปเลยซาร่า เฟิบ ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ยโอเค Hello dudes motherfucker เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาเยอะอย่างนี้อีกแล้วโอ้โหเดี๋ยว warp ด้วยเหรอ บ้านเป็น jumper หรือไงบ้านเป็น jumper เหรอเดี๋ยว บ้านเป็น jumper เหรอ เดี๋ยวบ้านเป็น jumper ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง มา บ้านเป็น jumper เหรอฮะ บ้านเป็น jumper ใช่ไหม บ้านเป็น jumper เหรอครับ บ้านคุณเป็น jumper เหรอฮะ บ้านเป็น jumper เหรอฮะ ถูกหูเลยเยอะด้วยเดี๋ยวขอ up skill แป๊บนึงนะเดี๋ยวรู้เลยฮะ up skill แป๊บนึงตอนนี้มี38ใช่ไหม อันนี้ก็ swim speed นี่ผม up ทำบ้าแล้วเนี่ย regeneration speed นี่สำคัญมากฮะ15 12โอเคได้อยู่อันนี้ก็จะ move speed จะวิ่งไวขึ้นนะคุณผู้ชมจะได้วิ่งหนีตัวอื่นได้ Hello dude ซึ่งตัววิ่งเนี่ยคานไปหาแม่งเลยครับ ขอคานหน่อยนะพวกซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเห็นเราหรือเปล่านะฮะ นี่ครับ ตายเทียวตายรู้เรื่อง ซึ่งเดี๋ยวมันมีใครเห็นเราอีกวะเนี่ย ได้ยินเสียงอะ ไหนวะ Hello dude ว่าไงคุณเชฟกระทะเหล็กเชฟบาตึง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 คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ควายเอาไม่ใช่ผู้ชายนะฮะ ชอบหญิงตรงนมนมเออไม่ใช่ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเปิดจูดูหน่อยสิครับเออไม่ใช่นะจังไรแล้วเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย โชะโชะ ไม่มีไม่มีก็คงต้องมีสักอันท่านี้มีอาหารไหมเนาะ ซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเรา สิบเป็นไปได้บ่อุ๊ย what แบตเตอรี่เยี่ยมแบตเตอรี่รถยนต์นะฮะคุณผู้ชมซึ่งถามว่าเราจะเจอรถยนต์ไหมไม่มีทางฮะ บอกเลยนะครับ เฮ้ยแล้วมีคนทำของตกด้วยเยี่ยม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผู้สาห์เจอของตั้งเยอะแยะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ อุ้ยมันมีของเยอะเลยคุณผู้ชมผมต้องรอมานี่ก่อนฮะ แล้วมันเยอะมากด้วยพวกเนี้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคโอเคเดี๋ยวที่สถานะ โอเคทีละตัวครับ วิ่งมานี่ ทีละวิ่งมานี่ ทีละวิ่งมานี่ครับ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะตายจะตายชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนถ้าตายนี่กูหัวร้อนนะเนี่ยอ๋อชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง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  อ๋อ fuck you จบคลิปแล้วเว้ยบ๊ายบายโว้ย